12 ราศีนะครับจะเป็นอย่างไรครับตั้งแต่ตุลาจนสิ้นสุดเดือนธันวาเข้ามกราต้นนะครับ
ด้วยกันพี่
จะร่วมกันนะครับดู 12 ราศีเลยว่าเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะมาเริ่มจับเวลากันครับ
ราศีเมษราศีแรกนะพี่นะ
เชิญครับ
พี่ใหญ่จับไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน
1 2 3 4 5
ปั๊บนี่ราศีเมษ ราศีเมษโอ้โห นี่เขาเรียกว่าปางนาคตาราเต้นลำ
คุยกับกล้องได้เลยไม่ต้องคุยกับพี่
นะฮะอ๋อ ครับก็ต้องพี่ต้องทายด้วยไง
ไม่เป็นไรคุยเลย
นะครับ
พี่ให้เกียรติแขกรับเชิญ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปางนาคตาราชเนี่ยหมายถึงเรื่องดีๆจะมาหานะครับ เพศภัยจะหายไปแปลว่า อะไรอะไรก็จะเคลื่อนไปจากไม่ดีนะฮะต้องบอกก่อนว่าจากพื้นฐานที่ไม่ดีมันจะเหมือนพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆงั้นชาวราศีเมษเนี่ยในช่วงเวลาเราจะดูถึงช่วงประมาณปีสิ้นเดือนนู้นเนาะสิ้นปีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจจะเจอมรสุมเป็นระลอกระลอกแต่เราจะโดนเบากว่าเขาอะไรที่เคยเจ็บมามันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอันนี้ผมพูดอย่างนี้พี่ใหญ่มีมุมมองอย่างไรต่อครับ
อย่างที่หมอต้องพูดนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ
<laughs> ง่ายไปไหมเนี่ย
ภายในที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ตุลาธันวาเป็นต้นไปท่านจะได้รับพรอันยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
ขอให้คุณเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานให้ดีอยากจะได้อะไรก็ได้สิ่งนั้น
ครับ
ถ้าคุณนะครับอยากได้สิ่งที่ร้ายคุณก็อธิษฐานนะครับ
เฮ้ยใครจะไป
ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งดีคุณก็อธิษฐานคุณใช้สติและปัญญานะครับสิ่งที่ผมพูดมา2ข้อคุณจะเลือกอะไรก็อธิษฐานเอานะครับ
เอาเรื่องสิ่งดีนะฮะเรื่องสิ่งดี ปั๊บ
ราศีต่อไป
พฤษภ นี่ป้ายเขายกไม่ทันนะพี่เราพูดเร็วกว่าป้าย นะฮะราศีพฤษภเนี่ยขอดูหน้าไพ่หน่อยนะครับ ปังเขาเรียกว่าถ้าเป็นไพ่สากลเขาเรียกว่าอัศวินถืออัศวินกำลังเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านอยู่บนพาหนะของท่านก็คือน้องหนูที่เราเวลาอธิษฐานเนี่ยจะต้องไปกระซิบบอกข้างหูเนี่ย แสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะมุ่งไปข้างหน้ามีเกณฑ์ที่กำลังจะทำงานใหญ่แต่ทีเนี้ยโดยเกณฑ์ทำงานใหญ่เนี่ยถ้าไพ่พระพิฆเนศจะมีข้อได้เปรียบกับไพ่อย่างอื่นก็คือเขาเรียกว่าเทพประทานพรองค์พ่อจะประทานพรแปลว่าอธิษฐานขอให้สำเร็จได้แต่ว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางทำงานใหญ่การเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน แล้วก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าสำหรับบางท่านเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ๆมีการเปลี่ยนแปลงโดยการไม่เต็มใจนัก แต่ว่าผมอยากจะบอกท่านว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงโดยไม่เต็มใจไม่ใช่ไม่ดีมันอาจจะเจอเรื่องที่ดีที่ซ่อนอยู่ขอให้กำลังใจเราดีนะฮะงั้นกำลังเดินทางไปสู่หนทางใหม่ๆพี่ใหญ่
เช่นกันครับกับที่หมอต้องพูดนะครับ
เอาอีกแล้ว <laughs> ครับ
สิ่งนี้นะครับขอให้ท่านยึดมั่นตามสิ่งที่ต้องจิตพูดไว้นะครับเป็นสาระสำคัญที่สุดนะครับในการเดินทางในชีวิตในช่วงนี้จนถึงปลายปีครับ
ผมว่าใบต่อไปพี่ดูบ้างดีกว่า
ต่อไปครับหมอต้องราศีอะไรครับ
ราศีต่อไปราศีเมถุน
เมถุนนะครับเมถุนจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
เมื่อกี้หยิบใบนี้เปลี่ยนใบ
ครับเปลี่ยนใบมาปั๊บพี่พูดบ้าง
ผู้ที่เกิดเมถุน
<laughs> ครับผม เมถุนนี่เป็นคนสองบุคลิกจะมีจิมมี่เนี่ยจะมีด้านเสียงเด็ก
ก็เนี่ยเป็นอยู่
กับเสียงผู้ใหญ่เสียงผู้ใหญ่มาก่อน
อ่ะ
นะ
คนที่เกิดเมถุนนะครับ
เอาเสียงเด็กมาแทรก
ก็จะดีมากเลย <laughs> เอาคุยดีๆเดี๋ยวเขาไม่เชื่อรายการเขาจะเลิกดูเราอยู่แล้ว
ครับผมครับผม ครับผม
ใน ราศีนี้นะครับก็ขอบอกไว้ตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวานี้นะครับก็เป็นสิ่งที่คุณจะได้เขาเรียกว่าเป็นไตรมาส 4ข้ามไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับคุณจะได้พบในสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
ความบังเอิญไม่มีในโลกผู้ใดที่กำลังค้นหาผู้ที่จะมาครอบครองในชีวิตเป็นคู่ชีวิตคู่ใจคุณจะได้รับสิ่งนี้นะครับเพียงแต่ขอให้คุณเนี่ยยับยั้งชั่งใจในกิเลสถ้าคุณได้คนนั้นมาจากที่อโคจรหรือที่ที่มีกิเลสคุณก็จะไม่มีความสุขมีแต่เรื่องทุกข์ใจแต่ถ้าท่านเจอในเขาที่แสงสว่างนะครับ คุณจะได้พบในสิ่งที่จีรังและยั่งยืน หวังว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้และเรื่องของการเจ็บป่วยไข้นะครับคนที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยขอให้คุณนะครับไปตามที่หมอนัดให้ตรงเวลาเพราะว่าถ้าคุณพลาดพลั้งหรือว่าคุณเอ๊ะหรือชะล่าใจไปมันจะนำผลนะครับอันยิ่งใหญ่กับร่างกายของคุณอย่างรุนแรงให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ แบบเยอะที่สุดในเรื่องนี้เลยนะครับ
ทีนี้ผมเติมนิดเดียวนะครับเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงชาลอตหมายถึงว่าขาวกับดำมืดกับสว่างคือการบังคับด้วยสติของตัวเองจึงขอเพิ่มเติมจากพี่ใหญ่นิดเดียวว่าทำอะไรกำหนดด้วยสติแล้วก็พยายามอยู่ในทางที่ดีมากกว่าไม่ดีชีวิตจะดีครับ
ต่อไปเป็นราศีอะไรครับหมอเราต้องเร่งนิดนึง
ราศีอะไรครับผมเรากดปู
ก็กด
ปึ้ง โอ้อันนี้พี่ใหญ่ตีความก่อนครับ
มาดูรูปก็ตีความว่าเป็นคนที่ ไม่เสพก็จำหน่ายนะครับ
นี่ไม่ใช่
คือเป็นคนที่จะได้รับความสุขอยู่แล้วคุณกรกฎนะครับกรกฎในช่วงนี้เป็นช่วงของชีวิตที่มีความสุข
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านมานะครับจนถึงตุลาไปแล้วเนี่ยจนถึงธันวานะครับก็จะได้รับแต่ความชื่นชอบเยินยอรวมถึงการจะได้โปรโมทในตำแหน่งหรือว่าหน้าที่การงานเงินเดือนเนี่ยของคุณจะดีมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในหัวของผมนั่นก็คือว่า ผู้ใดที่เป็นชายลักษณะอ้วนท้วมที่เกิดในเดือน ช่วงของราศีกรกฎนั้นไซจะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานให้ระมัดระวังคุณเนี่ยจะถูกแทงข้างหลัง จากคำพูดและคำเท็จจนทำให้คุณอยากจากเป็นคนดีจะเป็นผู้ร้ายในสายตา จะทำลายความน่าเชื่อถือจนถึงขั้นทำให้คุณต้องกระเด็นกระดอนออกจากตำแหน่งหน้าที่ขอให้ระมัดระวังด้วยอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็นผมเคยย้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นกรกฎเนี่ยผมอยากจะฝากในเรื่องของว่าถ้าคุณเนี่ยอยู่ในเรื่องของตัวหนังสือแล้วก็ในเรื่องของควบคุมการกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยขอให้คุณยึดมั่นแล้วก็ยืนหยัดนะครับต่อหลักการที่มันกำหนดไว้อย่าไปสารแหน่ต่อเติมหรือเพิ่มหรือชี้คำแนะนำให้กับคนที่กำลังคิดไม่ดีเพราะสุดท้ายมันจะเป็นหอกทิ่มแทงคุณในภายภาคหน้าอันใกล้นี้ด้วยครับ
เติมนิดเดียวครับเพราะว่าที่พี่ใหญ่มาพูดถูกต้องนะครับ สำหรับ งดการสนทนากับใครก็ไว้ใจไม่ได้พี่ใหญ่เพราะว่าไอ้โดนแทงเนี่ยตัวเนี้ยมันหมายถึงว่าบางทีพูดลอยๆแล้วก็กลายเป็นว่าเอาคำพูดของเราบอกว่าเนี่ยต้องจิตบอกแบบนี้ทั้งที่นั่งกินข้าวคุยกันเล่นๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นได้ด้วยแต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ ทำงานใน แบบผู้ที่ปฏิบัติดีไปนี้ดีนะ กลายเป็นว่า ไม่ต้องโลภมากว่าจะไปถึงมรรคผลนิพพานแต่ว่าทำดีไปทุกวันรักษาศีลห้าปกติบูชีวิตเจริญนะครับเติมแค่นี้ฮะ
ต่อไปนะครับจะเป็นราศี
สิงห์
บุรี
นะฮะสิงห์บุรี ป๊าบโอ้อันนี้ดีฮะนี่ปางบรมสุขแบบเดียวกับที่บ้านต้องจิตเลยที่เรากำลังจะได้ศิลปินมาทำนะครับปางบรมสุขเสวยสุขเพราะฉะนั้นราศีสิงห์เนี่ยเขาเรียกพักลบ
หมอต้อง ใช่ ครับ
เขาเรียกว่า อะไรที่อยากจะทำมานาน แล้วมันไม่ได้ทำสักทีอะไรที่ขายไม่ได้อะไรที่มันเคยเหมือนก็ติดขัดเฮ้ยพอเข้าในช่วง quarter สุดท้ายของปีปรากฏว่ามีคนมาขอทำทุกอย่างมาใช้บริการเราทุกอย่างอะไรติดขัดจะราบรื่นทุกอย่างมันเหมือนใช้คำว่านอนมาพี่นอนมาแต่ในอีกนัยยะหนึ่งของผู้ใหญ่สักหน่อยนะอายุผู้ใหญ่สำหรับผมเนี่ยคืออายุประมาณสัก78ขึ้นไปนะครับ
ครับ
คือก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกนิดนึง
ครับ
เพราะว่านัยยะหนึ่งก็คือคนทำงานถือว่าดีแต่ว่าผู้ใหญ่ที่มีปัญหาทับเส้นประสาทปวดกระดูกหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้และจะมีผลล้มแล้วเป็นและมีผลต่อเรื่องของโรคเก่ากำเริบได้แต่โดยภาพรวมเลยผมถือว่าคนที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ย จะถึงเวลาของเราสักที
ได้
นะครับเชิญพูดต่อสอง
เท่านี้ครับผม
เท่านี้เลยนะฮะ
ต่อไปเป็นราศีต่อไปเหลืออีกเยอะน้อง
อ๋อเหรอ1 2 3 4 5
<laughs> อีก 7 ราศี ราศี เรามีเรากันและกัน
กัน
ราศีกัน
พี่ดีกว่าเดี๋ยวต่อไปผม
ราศีกันเนี่ยเทียบเคียงกับราศีของผมนะใกล้ๆกับราศีตุล
ครับ
ถ้าจะพูดอวยเนี่ยมันก็จะดูเยอะเกินไปแต่ขอบอกไว้ว่าราศีกันเนี่ยครับจากที่คุณผ่านมรสุมนะครับตั้งแต่ต้นปีหรือว่าปลายปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้นะครับ
ก็
ม่านแห่งมรสุมนี้จะแหวกผ่านและก็ดับสงบลงแล้วมันจะเข้าสู่การเริ่มต้นแห่งวิถีชีวิตของเราที่เคยเป็น ไอเดียต่างๆที่เราเคยคิดหรือสิ่งที่เราเคยกระทำไว้ในอดีตนะครับมันจะเบ่งบานและทำให้เรามีแรงผลักดันนะครับใครที่เป็นสาย create สายไอเดียหรือสายที่เขาเรียกว่าต้องโชว์ศักยภาพของตัวเองทำได้แล้วขอให้คุณได้ทำสิ่งนี้อ๋อแล้วเงินที่คนยืมเข้าไป ที่ยืมเราไปนะครับก็เอาตรงๆเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ลำบากแล้วเรากำลังจะได้เงินก้อนใหญ่นะ คิดเสียว่า ทำทาน
ก็ช่างมันไปเลย
ให้มันไปเลย
แล้วเราจะได้กลับมาเหรอ
จบสิ้นต่อกันเพราะเงินก้อนใหญ่เราอ่ะจะมาแทนไหลดั่งสายน้ำ
โอ้โห
ตอนที่เราให้เนี่ยอธิษฐานจิต
ครับ
ผู้ใดก็ตามที่ยืมเงินของข้าพเจ้าไปและข้าพเจ้าได้คิดจนหัวงอกจนตลอดเหมือนโรคซึมเศร้า นับจากนี้ข้าพเจ้าขอยกหนี้และก็เวรกรรมทั้งหมดที่มีต่อกันน่ะให้กันและก็ขอให้มาลายหายสิ้นนับจากนี้ไปขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยร่ำรวยในเรื่องของสุขภาพและก็เงินทองขอให้ลูกจับสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาสาธุอย่าให้เจอกันอีกเลยเพียงเพียงเพียงอย่างนี้เลย
อันนี้ปางบูชาดีฮะ
ใช่ใช่เราไม่ได้แช่งนะแต่เราว่า ตัดแล้วต่อกัน
ก็มันเอาของเราไปเองก็ให้มันฮะ
สิ้นแล้วต่อกันชาติที่แล้วเนี่ยเราเป็นหนี้เขาเราก็คืนแค่นี้เองเราคิดแบบนี้สบายใจ
ครับ
นะครับ
อีก6ราศี
ต่อไปราศีต่อไป
ราศีตุลครับ
<coughs> เริ่มเหนื่อย
ครับ
ราศีตุลนะครับ อ่ะหมอดูเดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้าง
ปึ๊บ โอ้ย
โอ้โหน่ากลัวอ่ะเชิญครับ
ผู้มีฤทธานุภาพนะครับถ้าเปรียบเทียบได้ก็ดั่ง The Sun ถามว่า The Sun เนี่ยเป็นไพ่ major ที่ดีอยู่แล้วในปกติ1ใน3ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้ The Sun คือชีวิตได้รับแสงสว่างได้รับพลังพลานุภาพจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใดๆมาสถิตคุ้มครองเงื่อนไขเดียวนะครับขอแค่เป็นคนที่คิดดีภัยรีพินาศนะแปลว่าอย่าได้ไปคิดร้ายกับคนที่เกิดในราศีนี้ในช่วงนี้เพราะ เขาเป็นคนที่ให้แสงสว่างที่อบอุ่นก็ได้แต่ใครคิดร้ายเนี่ยแสงสว่างนั้นกลายเป็นซูเปอร์โนวาแผดเผาเขาก็ได้และคนที่เกิดในราศีนี้นะครับถ้าปฏิบัติดีแล้วก็เป็นคนที่อย่างพี่ใหญ่ทำงานให้สังคมผลที่จะเกิดขึ้นกับเขา10 เท่านะไม่ใช่ 2-3 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในราศีนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าหลายคนบอกว่าชีวิตฉันมันดูร้อนรุ่มปรับ balance อบอุ่นกำลังดีชีวิตจะดีมากเพราะว่า คิดอะไรทำอะไร The Sun คือพระอาทิตย์ที่ยาวนานส่องทางเรางั้นไม่ใช่แค่สิ้นปีนี้นะจะดีตลอดไปทำดีเข้าไว้เป็นฐานที่ดีพระอาทิตย์ไม่มีวันดับนะ
ราศีตุลเนี่ย
ครับ
โลโก้เขาถือตาชั่งสองข้างเราอ่ะคือผู้ที่ยึดถือความยุติธรรมเป็นหลักเราถึงเนี่ยยืนหยัดอยู่ได้
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเป็นตาชั่งที่เอียง
อืม
เพราะว่าถ้าเอียงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเทตัวเราไปด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องยืนหยัดอยู่ในสิ่งนี้ให้ได้ สู้ลมสู้แดดสู้ฝนยังไงเนี่ยไม่มีใครอ่ะหักโค่นเราได้เชื่อผมลองมาแล้ว ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สัจจะวาจาเป็นอย่างไรทำสิ่งนั้นให้ได้เนี่ยเราเนี่ยไม่อับจนเราจะมีศักดิ์และสีเดินไปไหนเนี่ยคนจะเปิดทางให้กับเราเลย
ครับ เทวดายังเปิดเลยนะสัมภเวสีก็ยอม
ใช่ครับ
นะครับ
เนี่ย โอ้โหอวยยศตัวเองเพราะเกิดราศีตุล
ไม่ใช่ก็มันได้เดอะซันมันดีเนี่ย
จริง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 แต่ว่า ราศีตุลน่ะมักจะถูกกระทำนะไม่ค่อยเห็นหรอก ถ้าเรียงลำดับเนี่ยเราอ่ะเป็นลำดับ12เลย
เอาปิดทองหลังพระเดี๋ยวล้น
เวลา ใช่เวลาแบบเวลาคนเขาจะแจกตังค์อ่ะคนอื่นได้หมดเลยแต่พวกราศีตุลอ่ะจะได้คนสุดท้ายได้เหรียญบาท
เฮ้ย
หรือได้รับคำขอบคุณแต่เราอย่าไปน้อยใจนะเราอ่ะยืนด้วยลำแข้งของเราเองสู้ไว้
ครับ ครับ
มีคนบอกว่าพี่เป็นนักร้องดาราหรือพี่เป็นตลกคะ
พี่ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์ครับตอบแทน
พี่
<laughs>
ไม่ได้อะไรหรอกคือพี่ต้องการพลังบวกของตัวพี่เพราะพี่เวลาถ้าทำรายการแล้วพี่แบบ
ครับ
ดาวลงอ่ะแล้วพี่จะรู้สึกว่าไม่อยากแต่ตอนนี้พอมันทำแล้วอยากให้ทุกคนแบบมีความสุข
อืม
หรือเปล่าแต่ตัวพี่มีความสุขในสิ่งที่พี่ทำตัวตนของพี่แบบให้ทุกคนมีความสุขแม้ว่าใครแต่ว่าแบบติงต้องกะโหลกกะลาอย่างเงี้ยแต่พี่ก็มีความสุขของพี่ใช่ไหมอ่ะราศีต่อไปครับ
มี ครับ
พฤศจิก
พี่บ้าง
พิจิกเนี่ยเป็นอยู่จังหวัดหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่พิจิก
<laughs> บอกไว้เลยนะราศีเนี่ยพวกเอาตัวรอดเป็นยอดดี
ครับ
ราศีเนี่ยได้รับเมตตามหานิยมมาโดยตลอด
อืม
นะครับถ้าเปรียบเสมือนเป็นลูกก็เป็นลูกคนสุดท้องที่จะได้รับความโอบอุ้มและก็ความอารีจากทุกคนมาโดยตลอด
ครับ
ใน12ราศีเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเป็นราศีที่ได้รับเนี่ยความเมตตาปราณีและเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าอารมณ์เอาแต่ได้เอาแต่ได้ในที่นี้ไม่ได้เอาแต่ได้ว่าจะต้องเอาของคนอื่นนะแต่ว่าเอาแต่ได้คือแบบมีแต่คนให้อ่ะ ได้แล้วก็จะมีความสุขยิ่งในช่วงนี้ต่อไปเนี่ยใครที่มีในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยในเรื่องที่คิดอ่านว่าจะทำอะไรดีในปีหน้า จะเปิดบริษัทหรือทำธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าทำได้แต่อย่าคิดการใหญ่จนเกินตัวเพราะว่าคุณยังอยู่ในภาวะของราศีที่เรียกว่ายืมลมหายใจของคนอื่นเป็นประจำคุณยังไม่สามารถที่จะใช้ลมหายใจของตัวเองได้ดังนั้นคิดเล็กทำให้เล็กก่อนถ้าคิดใหญ่มากเราก็ต้องเปิดบินมากมันก็จะเหนื่อยเหมือนตอนนี้
ใหญ่ๆมากไปกว่านี้นะ
เราก็ทำของเราแบบมีความสุขมีสินค้าของเราที่ทำได้จริงแบบนี้จะดีที่สุดครับ
ถ้าพูดง่ายๆนะครับไพ่นี้ถือเป็นไพ่6เหรียญ6เหรียญคือทำอย่างที่พี่ใหญ่พูดถูกต้องทุกอย่างคือดีแต่ว่าไม่ต้องใหญ่มากนะครับ
ต่อไปนะครับเป็นราศีผ่านมาแล้ว8ราศี ธนูนะครับธนูเนี่ยเป็นราศีที่พี่กลัวที่สุดเลยรู้ป่ะ
ทำไมครับ
เขาร้อนแรงอ่
ฮะ Sagittarius โอ
ะว่าไป
้นี่ก็ดีนะฮะ1 2 3 4 5 6 7
ราศีตุลจะไม่ค่อยถูกกับเขา
ครับคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าไพ่ใบนี้ จะตอบคล้ายๆกับใบนี้เลยเพราะมันใกล้กันห่างกันเหรียญเดียวนะครับแต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าจะมีเสบียงมากกว่านิดนึงในการรอโอกาสเหมือนกันครับคนที่ทำงานแลกเปลี่ยนนะครับจะดีงั้นช่วงนี้คำว่าแลกเปลี่ยนก็คือซื้อมาขายไปอะไรง่ายๆจะถือว่าดีมากแต่ว่าการลงหลักปักฐานหรือทำอะไรเกินตัวเช่นเปิดร้านขายของที่ต้องลงทุนอยู่กับที่เช่นร้านขายน้ำขายข้าวมันไก่ขายกาแฟ อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่งั้นเหมาะกับการตีหัวเข้าบ้านหรือว่าแลกเปลี่ยนเช่นอยากจะขายอสังหาบางคนมีบ้านมีคอนโดอยากจะขายช่วงนี้ได้ดี และตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงช่วง quarter ประมาณกุมภามีนาดี นะฮะ
แล้วก็อย่างแถมนะใครที่กำเงินอยู่เยอะๆเนี่ย สภาวะแบบนี้คุณจะได้โอกาสที่จะได้ช็อปของถูก ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าของที่มีมูลค่าคุณจะได้ราคาที่
ครับ
discount 40-50% คุณช็อปไว้เลยไม่เกิน3ปีทวีคูณแน่นอน
คือน้อยครั้งนะที่จะเห็นชาวราศีธนูจากนักรบไปเป็นพ่อค้านะในนี้เป็นดวงพ่อค้า
ใช่ เนี่ยดู
นะครับ
ตอนนั้นเสียดายปี 40 เนี่ยโอ้โหขับรถผ่านหัวหินเห็นป้ายขึ้นคอนโดเนี่ยขาย 300,000 หัวล้อครับ
50 60
เจ๊งแน่ๆเจ๊งแน่ๆตอนนั้น
เป็นยังไงฮะ
ฟองสบู่แตกไงต้มยำกุ้งไง
ครับ
เฮ้พอก่อนโควิดไปอีกทีหนึ่งอ่ะเขาไม่ให้เราเข้าแล้ว ราคาแพงขึ้นไปมาก
ครับ
โอ้โหเสียดายตอนนั้นนะถ้ามีตังค์นะซื้อไว้สบายแล้วใครมีตังค์ตอนนี้ถือว่าโชคดีครับเงินสดแล้วก็ช็อปได้เลยเหมือนที่เราบอกต้นปีเนี่ยภาวะเนี่ยมันอารมณ์มารวยมากเลยคือแบบอารมณ์มารวยตัวเองว่าจะอยู่ยังไง อ่ะต่อไปราศี
มังกร
มังกร
อันนี้ พี่ต้องดูให้ผมบ้างแล้วเพราะนี่เป็นราศีผม
ราศีมังกรนะครับ เป็นราศีในรูปเราจะเห็นไหมองค์พ่อเนี่ยจะนั่งอยู่กลางน้ำโดดเดี่ยวและก็ต้องการความสงบนิ่ง
นะ เฮ้ยเป็นไพ่ใบเดียวนะที่หน้าหลังเหมือนกันเลยเนาะ
นะครับ
นะฮะเหมือนกัน
เด็กกันนะครับก็คือทั้งกายและใจของเขาเนี่ยคือเหมือนคนที่กำลังแสวงหาความสุข ในช่วงนี้จนถึงธันวาถ้าคุณมีโอกาสที่นี่เรามองในเรื่องของความโลกของเราก่อนนะ
ครับผม
คุณไปแสวงหาในสิ่งที่ตัวคุณต้องการตามใจปรารถนา ให้คุณไปหาสิ่งนั้นให้เจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่หายไป คุณไปตามหาแล้วคุณจะได้พบกับมัน แต่สุดท้ายเนี่ยคุณเนี่ยจะไปจุดจบในเรื่องของการอยู่แบบตัวของคุณเองอยู่ในใจของคุณเองแล้วก็หาคำตอบด้วยตัวคุณเองว่าไอ้รักโลภโกรธหลงกิเลสต่างๆแล้วอะสิ่งที่ให้ความสุขของคุณจริงๆเนี่ยคืออะไรและคุณจะได้รับคำตอบภายในถึงสิ้นปีนี้คุณจะได้รู้คำตอบว่ามันคืออะไรสุดท้ายเราอาจจะเห็นหมอต้องตามที่ราศีเขา
นี่ปางสมาธิไม่บวช
บว ชก็ได้หรือว่าคุณผู้ชมอาจจะไปชีพราหมณ์ก็ได้เพื่อไปหาแสวงหาความสุขของตัวเองว่าอ๋อความสุขอยู่ที่ใจของเราเองนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นราศีที่11ละ
ครับ ครับ กุม
กุม
ผมกุมเดี๋ยวพี่ปิดท้ายผมดูกุม
อ่ะกุม
โอ้ดีไอเลยอันนี้นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าชาวราศีกุมมีความเยือกเย็นแล้วก็ในปีนี้ขอถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยให้ดูตามไพ่ใบนี้เป็นครูเลยนะครับก็คือถ้าคุณใจเย็นเยือกเย็น สุขุมคุณจะผ่านปัญหาทุกอย่างเพราะว่าในยะหนึ่งเนี่ยมันคือมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราหรือว่ามีเรื่องที่คนรอบตัวหรือตัวเราจะเกิดการสูญเสียแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยขาดสติ ความเยือกเย็นไม่มีกลายเป็นว่ามันจะเป็นดาบสองคมแต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเยือกเย็นมีสติอยู่ได้มันกลายเป็นให้ผลที่ตรงกันข้ามทวีคูณงั้นชาวราศีกุมเนี่ยโดยราศีเนี่ย control น้ำอะเนอะก็คือคนที่มีความเยือกเย็นมีดุจน้ำแข็งขั้วโลกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณสูญเสียความเป็นตัวตนไปมันจะเหมือนขโมยหัวใจคุณไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาก่อนแต่แก้ไขได้ งั้นแสดงว่าชาวราศีนี้จะเจอบททดสอบแต่มันเหมือนบททดสอบชีวิตให้คุณผ่านปัญหาไปได้หรือไม่อย่างไรมากกว่า ถ้ามองโลกด้วยสัจธรรมมองโลกด้วยความรู้สึกว่าเรามีเพื่อนปรึกษาแล้วเราใจเย็นแก้ไขคุณจะผ่านปัญหานั้นได้ไม่ยากแต่ถ้าเกิดคุณมองโลกในอีกมุมนึงคุณจะจมปักอยู่กับปัญหานั้นไปตลอดนะครับพี่ใหญ่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีนะครับดีมากครับตามนี้
ครับ ครับผม
มีคนเขาถามมาที่นี่นะครับว่าธนูอยากจะขายอุปกรณ์ตัดเย็บผ้าดีไหมครับเมื่อกี้ที่เราดูธนูไป
ถ้า ธนูตอนนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าถ้าจะเป็นต้องขายขายได้ขายเลยแล้วเดี๋ยวซื้อรุ่นใหม่มาทำไปทำมากลายเป็นคนที่ รับซื้อขายรับเป็นคนกลางได้ด้วยครับไม่น้อย
ต่อไปเป็นราศีสุดท้าย
พี่ใหญ่ดู
ราศีมีน
ราศีปลาคู่นะราศีมีน มาพี่ดูหน่อยมีนบุรี ใช่ไหมพี่จะเล่นอย่างนี้ป่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ราศีเนี่ยเป็นราศีที่ผมมีความรู้สึกมาตลอดเนี่ยตั้งแต่ดูศึก12ราศี
ครับ ครับ
ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่เขามีความพิเศษอยู่ในตัว
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sixth sense เป็นเรื่องของการ กำหนดชีวิตของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาสูงมาก
ครับ
ลักษณะว่าเป็นคนที่เฉลียวฉลาดและเป็นคนที่หยั่งรู้ในสิ่งที่คนเข้ามาหาเขาได้ดี ขอบอกเลยว่าตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาเป็นต้นไปเนี่ยที่เราอยู่ในช่วงนี้ถ้าคุณเนี่ยใส่ใจในเรื่องของการนั่งสมาธิฝึกจิตให้ดีคุณเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยมีมากกว่าคนอื่น นั่นก็คือสัมผัสที่ 6คุณจะสามารถบอกในสิ่งที่ตัวเองคิด
ครับ
หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ดีมาก เรื่องเงินเรื่องทองคนนี้ราศีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคนที่ เงินน่ะไม่เคยขาดมือ ผมก็คิดว่าถ้าคุณทำในสิ่งต่างๆในการให้ทานมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่อัดเงินเข้าไปนะหมายถึงว่ามีจิตใจอันเป็น อันเป็นบริสุทธิ์อ่ะให้ทานแบบมันไม่ใช่บอกหูต้องให้เยอะ เห็นผู้ที่ด้อยกว่าเรามอบให้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดให้ทานไม่ได้ให้เป็นเงินอย่าไปตีทุกอย่างเป็นเงินนะ คำพูดที่สร้างสรรค์ พลังบวกที่มอบให้กับทุกคน การเตือนสติให้แก่กันเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวนั่นก็คือให้ทานยิ่งใหญ่แล้วคุณลองทำสิ่งนี้ดูนะครับแล้วคุณเนี่ยจะเป็นมิตรมหาเสน่ห์มีแต่ผู้คนอยากจะเข้ามาใกล้ชิดอยากจะมาครอบครองหัวใจของคุณคุณลองดูสิ่งนี้นะครับจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอ๋อและปีหน้าขอบอกไว้เลยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยกำลังคิดจะทำในเรื่องของ อัญมณีสำหรับคนที่อยากจะทำอัญมณีนะครับจะเป็นโอกาสทองที่คุณจะได้ทำและถ้าคุณมีเงินเนี่ยทุนอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้คือการสะสมครับ สะสมของมีค่าอัญมณีถึงเวลามันจะสามารถทวีคูณในเรื่องของมูลค่าให้กับคุณได้ครับสำหรับราศีมีนครับ
ครบ12ราศี